อีซู D-Max นะครับ หัวเดียวนะครับผม ใครหาอยู่นะครับ เครื่องดีมากนะครับ เครื่อง สองจุดห้า common rail นะครับ ปีศูนย์เจ็ดนะครับผม สวยงามพระรามแปดยันพระรามเก้านะครับ ทางไกลสบายไม่ร้อนไม่ดันนะครับผม สีสันสวยงามตรงปกนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนหานะครับ รถบรรทุกหัวเดียวนะครับ หัวเดียวตอนเดียวนะครับ อีกคันนะครับผม อ่านำมาเสนอนะครับ สวยงามนะครับผม สวยงามตรงปกเครื่องดีมากนะครับ ใช้งานมาแล้ว สองแสนเกือบ สามแสนกมนะครับคันนี้ ราคาเร้าใจสุดๆนะครับ Super Gold Series นะครับ เครื่อง สองจุดห้า common rail นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามพระรามเก้าเช่นเคยนะครับ แหนบเดิมนะครับ ไม่เคยเสริมแหนบนะครับ ใครจะไปบรรทุกต้องไปเสริมเองนะฮะ สวยงามนะครับ แม็กไลเนอร์สวยนะครับ ไม่มีเจาะคอกนะครับ ไม่มีเจาะคอกไม่มีบรรทุกหนักนะครับ ไม่เคยใส่คอก ไม่เคยเสริมแหนบนะครับผม สวยงามนะครับ เครื่อง สองจุดห้า common rail นะครับ Gold Series นะครับคันนี้ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมกับราคาเร้าใจสุดๆนะครับ แสนกว่าบาทนะครับคันนี้ แสนกว่าบาท นะครับ สวยงามนะครับ สองแสนเก้าหมื่นกมนะครับสองแสนเก้าหมื่นกม ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม ยางมิชลินนะครับ ใช้กันยาวๆนะครับยางมิชลินนะครับใช้กันยาวๆนะครับ ซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับผมคันนี้ เครื่อง สองจุดห้า นะครับ Gold Series นะครับ ปีศูนย์เจ็ดนะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สนใจก็โทรมาได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ให้ไว้ครับสวัสดีครับ